สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะโอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ย ขอเช็คพลังงานของตัวคุณกันก่อนนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง หากพลังงานตรงไปฟังกันต่อ หากพลังงานไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณ เพราะว่าเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วย คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ มีความกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการเงินหรือว่าสิ่งที่รอคอยมันอาจจะถูกเลื่อนออกไป หรือมันอาจจะช้าลงนะคะ ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาบ่งบอกว่า ถ้าในตอนนี้คุณกำลังประสบปัญหาความเครียดความกังวล ความไม่สบายใจความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน หรือว่าความมั่นคงในชีวิตขอให้คุณรู้ไว้ว่าหลังจากนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ดูจากไพ่3ใบนี้ มันอาจจะเป็นบททดสอบของคุณนะคะ ซึ่งหลังจากนี้มันกำลังจะมีความมั่นคง แล้วก็คุณกำลังจะสร้างอนาคต สร้างครอบครัว หรือว่าสร้างความมั่นคงให้กับตัวคุณได้ แต่ว่าต้องผ่านบทเรียนเหล่านี้ไปก่อน ต้องผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้ก่อน ถ้าคุณผ่านไปได้ รับรองว่าหลังจากนี้ความมั่นคงเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน การเงิน อนาคตอะไรอย่างเงี้ย รับรองว่าคุณมั่นคงแน่ๆนะอ่ะโอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณล่ะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ ขอดูหน่อยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกโอ้นี่เห็นไหม ความมั่นคง จะต้องผ่านบทเรียน บททดสอบอันเจ็บปวด จะต้องผ่านอะไรที่มันจะต้องเป็นความกังวลหรือว่าความทุกข์ใจก่อน ขอให้คุณรู้ไว้ว่าหลังจากนี้อะค่ะ สิ่งที่คุณได้ข้ามผ่านมาแล้วอะมันอาจจะเป็น choice เป็นตัวเลือก เป็นทางเลือกหรือว่าทางแยกก็ได้นะ ถ้าคุณเลือกไม่ว่าจะเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งอะขอให้คุณรู้ไว้ว่ามันจะนำพาทรัพย์สมบัตินำพาเงินทองนำพาชื่อเสียง ความโด่งดัง ผลประโยชน์ต่างๆ ที่ทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้น ที่ทำให้ชีวิตคุณแบบสะดวกสบายมากขึ้นอะไรประมาณนี้ แต่ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนนะ ต้องอดทนแล้วก็ผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปให้ได้ก่อนนะคะ แล้วเป็นยังไงอีกคะสำหรับใครที่ติดขัดหรือว่าติดปัญหาอยู่อ่ะ คุณกำลังจะเจอกุญแจดอกนี้ละที่ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณกำลังจะเจอละเจอช่องทาง หากคุณเคยละเลยอะไรบางอย่าง ขอให้คุณกลับไปตรงจุดนั้นที่คุณเคยลืม เคยละเลย อย่างบางคนอาจจะหมายถึงการดูแลพ่อแม่ อย่างบางคนอาจจะหมายถึงการที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีพระพิฆเนศหรือมีอะไรก็ตามอะค่ะ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออะ แล้วคุณไม่ได้ใส่ใจเลยอะคุณละเลยมานานมากๆแล้ว ขอให้คุณได้กลับไปดูแล ไป ใส่ใจสิ่งเหล่านั้นสักนิดนึง ไปทำความสะอาดบ้างไหม ไปกราบไหว้หรือว่าเช็ดถูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สักนิดนึง ถ้าใครที่นานแล้วที่ไม่ได้กลับบ้าน ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้าน ไม่ได้ไปหาพ่อแม่ ไปสักนิดนึง มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน หรืออาจจะเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะคะ นี่ โอ้โห ไพ่ที่ขึ้นมาดีมากๆนะคะ มีไพ่เลข4ขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะหมายถึงการที่ชอบเลข4 บางคนอาจจะมีวันเดือนปีเกิดที่มีแบบเลข4อย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้เช่นกันนะคะ เนี่ย หลังจากนี้นะคะ คุณจะได้รับโอกาส จะมีโอกาสดีๆเข้ามา เป็นทั้งความมั่นคง เป็นทั้งแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจในการต่อยอดในอนาคตได้นะคะ ใต้สำรับเป็น ลัคกี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ ดังนั้นแล้วก็ถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมน้อมรับคำทำนายไว้นะ